หอยเราไม่ง้างนะคะหอยเราแกะเปลือกออกไปเลย
ที่มารอคิวนี่มาจากไหนครับ
สวนหลวง ประเวศนี่มาจากไหนนนทบุรี
มาจากนนทบุรี
คลองสามมาเนี่ย คลองหนึ่ง อ่างทอง
โอ้
คลองเก้า
คลองเก้า
อยุธยา
อยุธยา
ศาลายา
โอ้โห
นครปฐม
นครปฐมเลย
นนทบุรี
โอ้โห
ปทุมธานี
ปทุมธานีนี่เอง
ปทุม
กรุงเทพ
โอ้โห
สระบุรี
จะมีไกลกว่านี้อีกไหม
สุดยอดเลย
มากเลยนะ
ตื่นเต้นมากเลยแหละครับ
มากเลยอ่ะ
ยำเป็นแซลมอน
ค่ะ เค็มค่ะได้ แป๊บนึงแป๊บ
เรามาดูพี่ตังว่า อันนี้มะม่วง
มะม่วงนะฮะ
ใครอยากจะไปทำเหมือนเขาก็ทำนะ แต่ข้อสำคัญคือว่าต้องของสดๆนะ
ใช่ครับ
ดูปูดิดูปูดิ โอ้ยดูไข่นี่ไป
ทอง
สาม มาตอนไหนมาได้เลยมา ได้กินแน่นอนโอ้ยไข่แมงดา ไข่แมงดา ที่หนึ่งคนน่ะคนนั้นน่ะ โน่นแล้วอยู่โน่นแล้วไข่แก้วไปต่อเดียว ชุดละ50 บาท
ได้ต้มยำได้
นี่50 บาทใครจะเอาเลยนะ เอาไปต้มยำได้นึ่งซีอิ๊วได้ใครอยากได้เอาไปเลยเอาน้ำแข็งมาใส่หน่อยไหมพี่ยา
นี่ยกขนม
ต้องต่อคิวเหมือนคนอื่นเขา
อันนี้ชุด400ใช่ไหมครับ
400เหมือนเดิมจ้า
ชุดใหญ่ครับผม
คนนี้จบๆไปก่อนไหม นะให้คนนี้จบๆไปก่อน
จ้ะ พี่บัสดูนะดูนะ
มาเร็วๆไข่รวม
ราคาแกะเลยได้ไหม
อย่าแซงอย่าแซงนะลูกค้า
นั่นแหละอันนั้นแยกไปต้องหาแล้วทีนี้ อันนั้นก็นี่ไงตอนแรกคนเดียวกัน แต่ที่นั่นลดของไอ้25ออก
ไปแล้วจะได้กินไหม ลูกค้าอยู่ที่ไหนครับอยู่แถวไหนครับเดี๋ยวผมคำนวณเวลาให้
ก็เดี๋ยวทำให้ลูกค้าบ้าง
ไม่แม่กินโชว์เลยเหรอ ไลฟ์สดเลยไลฟ์สดมา เอกไลฟ์สดเลย
มาไม่ถึงก็เหนื่อยแล้วฮะเพิ่งถึงนะ
มา กินตรงไหนกินตรง
สายไหม ทันไหมพี่โจสายไหมมานี่ทันไหม
ทันดีครับ
ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวไม่พอ
ไม่พอคนนึงไม่ได้เอาแค่กล่องเดียวนะ
ครับ
ของสี่นาทีครับทันครับเพราะว่าร้าน
เอาทุกอย่างเลยเหรอครับโอ้โห
รวมไข่ไปเลย
สุดยอดเลย โอ้โหนี่เตรียมกันมาซื้อยำนะครับเนี่ย <laughs> แม่สุดยอดจริงๆเลย เป็นก้อนเลยครับ
กลัวแล้วกลัวแล้ว
ให้
หนูอ้วน
ช่วยกันดูนะ
มากันได้นะครับตลาดพี่ญาคนรุมนะครับ คลองสามปทุมธานี
ถ้ามีโอกาสว่างๆก็จะมา
ครับ
ค่ะ
จะมาขายนะฮะครับ
เดือนละครั้งก็โอเคแล้วครับที่ผม
จะพยายามให้ได้ค่ะ
แต่ว่าถ้าใครอยากจะชิมก็ตามไปที่เพจนะครับสวยแซ่บซิ่งนะครับ
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสอาจจะยกทีมงานแบบมามอบความบันเทิงให้ด้วยนะ
อ๋อครับผม ได้เลย
เพราะว่าแอบเห็นเครื่องเสียงแล้ว
อ๋อครับผม
ลูกค้าคนไหนได้บิลแล้วไปยืนฝั่งนี้เนาะ ลูกค้าจ๋า พี่เอก
มันเยอะมากเลยคุณผู้ชมนี่มัน400นะครับ
คนไหนจ่ายตังค์แล้ว
400 บาท
เลิก
ไม่พอ
อันนี้ยกเล็กนะครับยกเล็ก
ใช่ค่ะยกเล็ก250
250 บาทนะครับอันนั้นใหญ่400นะครับ
ใหญ่400ค่ะเล็กก็เยอะอยู่นะ
ใหญ่ 400ครับเยอะอยู่นะฮะนี่ครับ ไม่เยอะได้ไงครับดูสิครับคุณผู้ชม จุกๆกันไปเลยนะฮะ ไข่จุกๆเลย แล้วก็จะมีแซลมอนด้วยนะครับ
แซลมอนค่ะรวมทุกอย่างค่ะพี่จ๋า
ทุกอย่างเลยนะฮะ นี่ครับ
หยิบผิดหยิบถูกแล้วพี่เอ้ย
หยิบผิดหยิบถูก
มือสั่น
พี่จ๋าจะเสียงดังนิดนึงนะครับ
คนละ คนละที่ปิดแล้วครับปิดรับแล้วครับ
ตรงนี้
เสียงไม่ได้
ฮัลโหลสำหรับร้านยำแซ่บซิ่งนะครับหนึ่งไม่มีขายน้ำยำแยกนะคะมาตรงนี้นะครับเลือกน้ำยำอย่างใดอย่างหนึ่ง
อยู่คลองสาม อยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีครับ
เดี๋ยวไม่พอ
ระหว่างปลาร้ากับไม่ปลาร้านะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะถุงแยกหนูไม่มีนะคะไม่มีแยกผักไม่มีแยกแมงดาหรือว่าอะไรนะคะผมนอกจากลูกค้าไม่ทานแมงดาไม่ทานตัวไหนตัดออกได้เลยนะคะประมาณนี้นะคะขอบคุณครับ
กลับ พิเศษตัวอื่นให้ ด้วยความรวดเร็วค่ะ ทดสอบระบบวันแรก
ทดสอบนะครับทดสอบ
แม่
ยุ่งเลย
หนูเข้าใจแล้วว่าพี่ญาคนรุมเนี่ยคำว่าพี่ญาคนรุมเป็นยังไง
ลมสมชื่อไหมครับ บอกแล้วครับอย่า
ทุกคนบอกว่าเข้าใจแล้วว่าพี่ญาคนรุมเป็นยังไง
<laughs>
ขายที่นั่งเป็นข้างไหนผมบอกยังไม่โดนขนาด
มาร้านนี้ก็บอกเลยสมชื่อพี่ญาคนรุมเลย
แล้วก็ลูกค้าค่ะ ร้านยำแซ่บซิ่งปกติแล้วปูม้าแซลมอนกุ้งเป็นของสดนะคะของสุกของหนูนะคะมีแค่ยำไข่รวมกับยำหอยแครงนะคะ โอเคค่ะ18ไม่มีหัวนะคะหมายเลข19ไม่มี
คนดู